ECMO คือเครื่องพยุงการทำงานของหัวใจและปอด โดยเครื่องดังกล่าวทำงานโดยการดึงเลือดจากผู้ป่วย มาผ่านตัวเครื่องที่ทำหน้าที่เป็นปั๊มผลักดันเลือดแทนหัวใจ และผ่านตัวเครื่องที่ทำหน้าที่ฟอกเลือดแทนปอด แล้วส่งเลือดดังกล่าวกลับสู่หัวใจ ECMO จะมีทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกัน โดยมี VV ECMO และ VA ECMO ในส่วนของ VV ECMO ใช้สำหรับผู้ป่วยที่ปอดล้มเหลว โดยเครื่องจะดูดเลือดที่มีออกซิเจนต่ำออกมาจากเส้นเลือดดำใหญ่ และสูบฉีดเลือดที่มีออกซิเจนสูง กลับเข้าไปที่เส้นเลือดดำใหญ่อีกครั้ง ในส่วนของ VA ECMO จะใช้ในผู้ป่วยหัวใจล้มเหลว โดยเครื่องจะดูดเลือดที่มีออกซิเจนต่ำออกมาจากเส้นเลือดดำใหญ่ และสูบฉีดเลือดที่มีออกซิเจนสูง กลับเข้าไปที่เส้นเลือดแดง ข้อบ่งชี้สำหรับการใช้เครื่อง ECMO ในส่วนของ VV ECMO ภาวะหายใจล้มเหลวที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยวิธีอื่น ๆ โดยสาเหตุเกิดจากกลุ่มโรคปอดที่สามารถรักษาหายได้ จะมีข้อบ่งชี้ดังนี้ กลุ่มอาการหายใจลำบากเฉียบพลัน ภาวะปอดช้ำที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภาวะคาร์บอนไดออกไซด์คั่งในเลือดในปริมาณที่สูงมาก กลุ่มผู้ป่วยปลูกถ่ายปอด โดยใส่เพื่อรอการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะ หรือใส่ในกลุ่มที่ปอดที่ปลูกถ่ายไม่สามารถทำงานได้ ในส่วนของ VA ECMO ภาวะหัวใจล้มเหลวไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยา โดยสาเหตุเกิดจากกลุ่มโรคหัวใจที่สามารถรักษาให้หายได้ เช่น หัวใจขาดเลือดที่สามารถทำการเปิดเส้นด้วยขดลวด หรือการทำผ่าตัดบายพาส หัวใจอักเสบจากสาเหตุต่างๆ หัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดรุนแรง ภาวะหัวใจล้มเหลวที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยา หลังจากการผ่าตัดหัวใจเพื่อรอการฟื้นตัวของหัวใจ กลุ่มโรคหัวใจระยะสุดท้ายที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ โดยใส่เพื่อรอการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะ หรือเพื่อรอการใส่หัวใจเทียมชนิดถาวร ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการใช้เครื่อง ECMO มีโอกาสเลือดออกตามอวัยวะต่างๆของร่างกาย มีโอกาสก่อลิ่มเลือด ซึ่งอาจจะทำให้อวัยวะขาดเลือดได้ มีโอกาสติดเชื้อซึ่งเกี่ยวข้องกับทางสายของ ECMO และแผลที่ใส่ ECMO มีโอกาสขาขาดเลือด เนื่องจากสาย ECMO ไปกั้นเลือดที่จะเลี้ยงไปยังขา ซึ่งอาจจะมีการใส่สายช่วยเพื่อป้องกันการขาดเลือด ข้อมูลจาก ELSO Registry บอกว่าความสำเร็จของเครื่อง ECMO ในผู้ป่วยหัวใจล้มเหลว มีโอกาสรอดชีวิตถึง 46% และภาพ 18% ในผู้ป่วยปอดล้มเหลว เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เครื่อง ECMO นั้นถือว่าเป็นเครื่องที่มีความสำคัญในการรักษาชีวิตของผู้ป่วยในหลาย ๆ กรณีนะครับ ทางที่ดีเราควรดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพโดยการออกกำลังกาย ทานอาหารครบหมู่ และหมั่นตรวจสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย